สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนมกราคม คำทำนายของคุณสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2568 ในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ยมันมีสถานการณ์บางอย่างที่ดูเหมือนว่า ในเวลาเนี้ย คุณ ชักไม่แน่ใจแล้วก็ ลังเล ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ งานที่ทำนะเพราะว่า ในช่วงเวลาเนี้ยมองเห็นแล้วแหละว่ามันอาจจะมีบางสิ่งที่คุณต้องทนนะในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานที่ทำบางทีคุณอาจจะถูกต่อต้าน หรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะบางคนก็ยังต้อง ทนอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของตน นั่นก็คือพลังงานของไพ่10ไม้เท้าแล้วก็ไพ่7ไม้เท้าไพ่9ไม้เท้าอันเนี้ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้อง ต่อสู้ยืนหยัด ทำอยู่ตรงนี้นะทำงานอยู่ตรงนี้ทำ ผลงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ยนะ มันมีปัญหามันมีอุปสรรคนะ แต่ทีนี้ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยเขาก็อยากให้คุณเนี่ยอดทน ทำสิ่งนี้ต่อไปกับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไปแล้ว นะ ถ้าเกิดว่าเป็นผลงานของคุณเนี่ย ที่ตอนเนี้ยคุณรู้สึกว่ามัน เริ่มมีอะไรที่มัน ไม่คืบหน้าความรู้สึกของคุณมันเหมือนกับว่า มันย่ำอยู่กับที่หรืออาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ นะแต่ก็ ถ้าสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่คุณทำเพื่อความสุขของคนส่วนรวม ก็ขอให้คุณอดทนทำหน้าที่ของคุณไปนะด้วยความซื่อสัตย์และให้รู้ว่าไอ้หน้าที่อันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ที่มีเกียรติของคุณนะเช่นหน้าที่อะไร หน้าที่ในเรื่อง การทำผลงานอะไรบางอย่างนะทางสื่อออนไลน์ การที่คุณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคุณเลือกที่จะ แยกตัวออกมาแล้วก็ทำสิ่งที่มีค่า สำหรับ ตัวคุณและก็ส่วนรวมนะเช่นการเป็น หมอดู การทำคลิปวิดีโอที่เป็นในเรื่อง การสอนแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ในชีวิตของคุณน่ะที่เคยเกิดขึ้นมาทั้งดีและร้ายเนี่ยคุณเลือกที่จะใช้เวลาเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง เพราะอะไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอการกระทำ ของ คนรักคู่ครองหรือว่าคนรอบข้าง ที่ตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะแยกตัวออกมา แล้วก็ ใช้เวลาที่มีค่านะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นมันก็เลยเหมือนกับว่า ตอนเนี้ย แทนที่คุณจะเอาเวลาไป ต่อสู้เรียกร้องขอความเห็นใจอะไรจากใครเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครอง ตอนเนี้ยคุณก็เริ่มรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ คุณอยู่ตรงนี้มานานนานพอที่จะ รู้ว่าสถานะ ของตัวคุณเองเนี่ยเป็นยังไง นั่นก็คือพลังงานของไพ่10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่4ดาบ สถานะของคุณก็คือ คุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงที่จะเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรใดๆ ในความสัมพันธ์ มันไม่มั่นคงเลยนะ ไม่มีสถานะด้วยซ้ำสำหรับใครบางคน คุณก็เลยเลือกที่ว่าจะแยกตัวออกมา แล้วก็ทำสิ่งที่มีค่าอันเนี้ย เบื้องบนบอกคุณเลยว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ ถ้าเป็นพลังงานของไพ่8ไม้เท้าที่เป็นไพ่ในอนาคต แล้วก็ไพ่7ไม้เท้า ให้คุณยืนหยัดทำสิ่งนี้ต่อไป แล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นนะว่าพอมันมีพลังงานของไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็มีพลังงานของไพ่ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือถ้วย แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย อันนี้บอกให้เราได้รู้เลยว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตอนนี้มันอาจจะแยกกันอยู่ กับคนรักคู่ครอง หรืออาจจะเป็นบุตรของคุณเองก็ได้นะ เพราะอะไร ความคิดเห็นมันไม่ลงรอยกัน อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีแต่ความขัดแย้ง แล้วก็ไม่ให้เกียรติกัน แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็พึ่งพากันไม่ได้อีกต่างหาก ฉะนั้น ถ้าตัวแทนของคุณเนี่ยเป็นไพ่ The Empress ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic ลักษณะเนี้ย ไพ่ก็บอกว่าให้อยู่คนเดียวดีกว่าไหม นั่นก็คือพลังงานของไพ่ The Hermit นะ ให้คุณลองคิดดูว่าเราอายุก็มากแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องมานั่งเป็นทุกข์ กับปัญหาที่ใครบางคน สร้างให้กับเรา การที่เขาอยู่ตรงนี้ แทนที่จะให้เกียรติกัน แทนที่จะแบบว่า เป็น ที่พึ่ง หรือว่าช่วยเหลือพึ่งพากันได้ ที่พึ่งแม้แต่ในด้านจิตใจคุณยังหาไม่ได้เลยจากคนคนนี้ ก็อันนี้ก็ ไพ่อยากจะสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณ ตอนเนี้ยคุณแยกกันอยู่กับใครก็ตามนะ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าคุณเจอการกระทำร้ายๆแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณน่ะ จะต้องหันกลับมานึกถึงตัวคุณเองรักตัวคุณเอง นี่ก็คือความหมายของไพ่ The Empress เลยถ้าเกิดว่าใครบางคนเนี่ย ทอดทิ้งคุณด้อยค่าคุณ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวคุณเองไม่ลุกขึ้นมายืนหยัดเพื่อ ความถูกต้องหรือว่าศักดิ์ศรีของคุณ นะอันเนี้ยคุณก็จะเจอการกระทำที่ ถูกเอาเปรียบและตัวคุณเองคุณก็เป็นทุกข์สุดท้าย คุณก็ อาจจะเกลียดกันก็ได้นะ เกลียดกันในด้านไหน <laughs> มันเหมือนกับว่า อะไรอะคุณพยายามทำดีแล้วคุณจะรู้อะว่าไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาแล้วคุณจะไม่ได้รับกลับมาในรูปแบบเดียวกัน วันหนึ่งเนี่ยคุณก็อยากจะวางไอ้ไม้อันเนี้ยที่คุณแบกมาเนี่ยคุณอยากจะวางมันลงแล้ว เพราะมันเป็นไม้ผุๆที่เอาจริงๆคุณคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยไปถึงจุดหมายแล้วคุณจะ สามารถเอาไม้อันเนี้ยมา สร้างนู่นสร้างนี่เป็นที่ กำบังฝนนะเป็นความมั่นคงของคุณในอนาคตเอาจริงๆมันผุนะคุณแบกมันมานานคุณสปอยเขาคุณ ปล่อยให้เขาทำอย่างนี้กับคุณอะ ฉะนั้นในเหตุการณ์เนี้ย คุณจะไม่ได้รับความเมตตาเห็นใจมันเขามองเป็นเหมือนหน้าที่นะเขามองเป็นความเคยชินอันนี้ก็คือความคิดของใครบางคน ที่เป็นตัวแทนของไพ่ The Fool แล้วก็เป็นไพ่เด็กถือถ้วย นะ ไพ่เด็กถือถ้วยถ้ามาบวกกับพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้าบอกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย เขาอยู่กับใครก็แล้วแต่ที่ ยอมเขานะ เขาอยู่กับใครก็แล้วแต่ที่ได้ผลประโยชน์จากคนคนนั้นแล้วก็ง่ายที่จะควบคุมนะอันนี้ก็บอกให้คุณได้รู้นะถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ มันก็ ไม่น่าแปลกใจหรอกว่าทำไมเขาอยู่ตรงนี้กับคุณเพราะว่าในหน้าไพ่เนี่ยมันไม่มีไพ่ถ้วยที่บอกให้เห็นว่าคุณอยู่กับเขาเพราะว่า คุณมีความรักต่อกันคุณผูกพันอันเนี้ยมันเป็น สถานการณ์ที่ใครบางคนเนี่ย หนึ่งต้องยอมเสียเปรียบเพราะตัวเองยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะยังอยากที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์ได้ไปต่อ มันก็เป็นพลังงานของไพ่10ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ สี่ดาบนะ อันเนี้ยมันอาจจะเป็นสถานการณ์บังคับด้วยก็ได้ที่เขาจำเป็นจะต้องทนอยู่ร่วมกันเพราะหนึ่งคนคนนี้อาจจะเป็นคนรักคู่ครองคนคนนี้อาจจะเป็นลูกของคุณนะเป็นสายเลือดเป็นคนในครอบครัวที่คุณยัง ตัดกันไม่ขาด ก็ไม่จำเป็นต้องตัดกันแต่แยกตัวออกมาหรือว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณเองนะอย่าให้ใครมาควบคุมหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยในเวลาเดียวกัน ถ้าเป็นพลังงานของไพ่ The Empress ที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้ผู้จัดก็กลัวว่าบางทีเนี่ยผู้ใหญ่ในบ้านเองก็สร้างปัญหาความหนักใจให้กับ บุตรบริวารได้เช่นกันนะ ก็ หวังว่าการที่คุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้ผู้จัดก็ทายความหมายของไพ่ออกมาแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมไม่โลกสวย แล้วก็ไม่เอาใจคุณ เพราะอะไรอยากให้คุณมีสติแล้วก็ตื่นรู้นะว่าคุณอยู่ท่ามกลางกับคนประเภทไหนหรือว่าตัวคุณเองอ่ะ ปฏิบัติกับคนรอบข้างยังไงหรือว่าคุณถูกปฏิบัติยังไงแล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นได้ไหมนะอันเนี้ย ผู้จัดก็ได้อธิบายความหมายของไพ่แต่ละใบให้คุณได้รู้ไม่ใช่ว่าอยากจะให้คุณมาอคติต่อกัน หรือว่าอยากจะให้คุณเนี่ยหมดหวังกำลังใจจิตตก อะไรประมาณนี้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ผู้จัดสาธยายมาทั้งหมดเนี่ยเพราะอยากจะให้คุณรู้ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงไหมนะที่ผู้จัดทายจากหน้าไพ่ แล้วถ้ามันเป็นจริงแล้วถ้าเกิดว่าคุณทนอยู่ในความสัมพันธ์อันนี้มานานนะ ไพ่ก็ confirm ให้คุณได้รู้ว่าคุณตัดสินใจถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะต้องหันหลังให้กับใครบางคนหรือว่าจะต้องแยกตัวออกมาเพื่อ สุขภาพจิตสุขภาพใจของคุณนะ เนี่ยลักษณะ ของหน้าไพ่เนี่ยมันปรากฏมาในรูปแบบนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณเลยเพราะอะไร พลังงานของไพ่เนี่ย ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่เด็กถือถ้วย ถ้าเกิดว่าเป็นความรักที่คุณกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่นะก็บอกได้เลยว่าคุณคาดหวังพึ่งพาเขาไม่ได้มีแต่เรื่องมาให้หนักใจแล้วถามดูว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ทำไมนะ คุณยังไม่ได้มีภาระอะไรร่วมกันไม่มีใบทะเบียนสมรสไม่มีลูกเต้าผูกพัน อันนี้ก็ฝากให้คุณเอาไปคิดแต่บางคนเนี่ยเป็นแม่คนแล้วนะมีแต่งงานมีภาระมีลูกเต้าที่จะต้องนึกถึงอันเนี้ยผู้จัดเข้าใจแล้วก็ เข้าใจได้อะนะว่าเขาจะต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าอย่างพลังงานของไพ่ The Hermit เนี่ย พอมาขึ้นคู่กับไพ่ The Empress ที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว หมายความว่า บางคนเนี่ยอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่อยู่กันคนละมุมนะ หรือว่า อาจจะแบบว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองพูดกันวันหนึ่งเนี่ยแค่ไม่กี่คำหรือบางคนก็ อาจจะแยกกันอยู่แล้วก็ได้ แต่ว่า จะหย่ากันหรือไม่หย่ากันอันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ เพราะว่าอาจจะ เลือกที่จะแยกออกจากปัญหาที่ใครบางคนเอามาให้ นะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วถ้าเกิดว่าคุณแยกตัวออกมาแล้ว แล้ววันดีคืนดี ใครบางคนที่ผู้จัดกล่าวถึงเนี่ยนะที่เป็นพลังงานในด้านลบเนี่ย จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ กับคุณอีกนะ ไพ่ก็บอกว่า ถ้าคุณคาดหวังนะเอาเป็นว่าถ้าคุณคาดหวังว่าคนคนนี้เขาจะคิดได้เขาจะสำนึกได้เวลาที่เขากลับมาหาคุณเนี่ย บอกให้คุณได้รู้เลยว่าถ้ามันมีพลังงานของไพ่ The Fool นะการกลับมาของใครบางคนเขาก็ยังมองเห็นคุณเป็นเหยื่ออยู่นะ การที่คุณดีการที่คุณจริงใจกับเขานะการที่คุณปรารถนาดีกับเขาเนี่ย เขากลับเห็นคุณเป็นเหยื่อเขากลับเห็นคุณเนี่ยเป็นเหมือนของตายที่เขาจะทำยังไงก็ได้แล้วเดี๋ยวกลับมาตบหัวแล้วก็ลูบหลังเดี๋ยวก็มาทำดีแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณก็ ใจอ่อน นะ เพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีเพราะคุณเป็นคนให้โอกาสคนนะเป็นตัวแทนของไพ่ The Empress แต่มาตอนนี้คุณต้องให้โอกาสตัวคุณเองแล้วคุณจะต้องกลับมารักตัวคุณเองแล้ว การที่คุณไป ยุ่งเรื่องคนอื่นนะ ปัญหาที่คนอื่นเอามาให้เนี่ยมันจะทำให้คุณทุกข์ร้อนใจ นะกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยเป็นพลังงานของไพ่สี่ดาบ ไม่ต้องไปได้ยินข่าวเขาเลยไม่ต้องไปรับรู้ปัญหาอะไรของเขาเลยอ่ะดีที่สุด เพราะว่าเขาทำตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือไม้เท้าไพ่ อัศวินถือถ้วยนะแล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยอย่างเงี้ย คนคนนี้มีแต่ปัญหาถ้าเป็นลูกคุณก็มีปัญหาเอาภาระมาให้นะดีไม่ดีไม่อยากจะพูดอะไรที่มันแบบ ไอ้นี่ ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นคนรักคู่ครองของคุณก็เช่นกันพึ่งพาอะไรไม่ได้หรอกนะนึกจะไปก็ไปนึกจะมาก็มา ทำเหมือนเราเนี่ยไม่มีความรู้สึกอะทำเหมือนเราโง่เราเหมือนเรารู้ไม่ทันแต่เป็นไง คุณเป็นคนจิตใจดีไง มันก็เลยเป็นจุดอ่อนนะให้เขาเนี่ยใช้สิ่งนี้มาเป็นเครื่องมือเอาเปรียบคุณ เอาเป็นว่า ถ้าคุณอยู่กับใครแล้วรู้สึกด้อยค่า แล้วรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกเอาเปรียบ นะ อันนี้มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีละนะ ก็ให้คุณไปคิดทบทวนเอาเองแล้วกันนะ อันนี้ชีวิตของคุณ ผู้จัดก็ อธิบายตามหน้าไพ่สิ่งที่เบื้องบนต้องการสื่อสารกับคุณนะ แล้วก็ในที่ทำงานแห่งนี้คุณ อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ อาจจะเจอคนที่หัวร้อนปากเร็วอะไรแบบนี้นะ หรือเป็นพวกที่ตีสองหน้าไม่มั่นคงในจิตใจ แล้ว ทำอะไรเนี่ยก็เอาเปรียบกัน เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องทนไปก่อนจนกว่าที่คุณจะได้งาน นะ แล้วถึง ค่อยคิดที่จะออกจากตรงจุดนี้อย่าใจร้อน นะ ต้องมีสติในการรับมือ เพราะว่า มันจะหางานใหม่ได้ไม่ง่ายหรอกนะ ในช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้อง ยอมรับทำใจอะว่า คุณจะยอมแยกตัวออกมา แล้วก็ พบกับความโดดเดี่ยว หรือว่าคุณจะต้องทนอยู่ ในความสัมพันธ์อันนี้ ในที่ทำงานแห่งนี้ ยอมปิดหูปิดตาตัวเอง เปลี่ยนความเชื่อ เปลี่ยนความคาดหวัง แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณเองให้เข้ากับคนรอบข้าง ทำอะไรยังไงก็ได้เพื่อให้คุณอยู่รอดกับ สังคมพวกนี้นะ กับคนเหล่านี้ที่คุณต้องเกี่ยวข้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ไพ่ฝากเอาไว้ให้คุณได้กลับไปคิดนะ พลังงานของไพ่ The Fool เนี่ย confirm นะ ว่าการที่คุณจะให้โอกาสกับใครบางคน เขาจะกลับเข้ามา ทำกับคุณเหมือนเดิม เหมือนอย่างที่เคยทำกับคุณแล้วมีปัญหากันแล้วก็แยกตัวกัน หันหลังให้กันนะไอ้ทีนี้เดี๋ยวก็ไอ้ปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆก็จะกลับมาอีกเขาเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ แต่เขาเห็นว่าคุณอ่ะ เป็น safe zone ของเขา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ